พาทุกท่านมา Cafe Best Bread ขนมปังเขาหอมเนยมากค่ะ หู ตาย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 บอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยเป็น hidden gem มาก ๆ ขออนุญาตทานคำใหญ่นะคะ จะได้รู้แบบรสชาติแบบเต็มๆ อ่ะอาจจะใหญ่ไปหน่อย <laughs> แต่ว่าทำได้ เริ่มเลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่เที่ยวไม่ซ้ำทอง คิดถึงกันไหม คิดถึงหนูหรือเปล่า หายไปเนิ่นนานนะคะ ก็ไปติดโควิดโคใจมา แต่ตอนนี้หายแล้วแล้วก็พร้อมที่จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ย ไปตระเวนชิคและก็ชิลกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ นินจะพาทุกคนนะคะ ไป chic and chill ในธีม Cafe Best Bread นั่นเองค่ะ เราเริ่มกันที่ร้านแรกนะคะที่ Breadery ค่ะ ต่อมาก็คือ Milk Toast House และสนั่นเบเกอรี่ และปิดทริปของเราอย่างสวยๆ ที่มูอยู่คาเฟ่นั่นเอง และตอนนี้นะคะ นินพาเพื่อนๆทุกคนมาที่แรกของเราแล้ว และนั่นก็คือ ตันตัน Breadery ที่นี่คือโซน outdoor ของ Breadery แห่งนี้ค่ะ เขามีการจัดสวนสไตล์เซนนั่นเองคือมีการใช้สี Earth Tone เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล ขาว เขียว ดำเทาฟ้า โอ้โห ทุกอย่างดูเป็นธรรมชาติไปหมดเลย เหมือนเราแบบแอบว่าแอบว่าเฮ้ยฉันไปญี่ปุ่นมาแต่จริงๆ ร้านนี้อยู่แถวปทุมธานีนี่เองค่ะ ไม่ไกลเลยบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยเป็น hidden gem มาก ๆ โอเค เดี๋ยวนี้นะคะจะขออนุญาต chic and chill ถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลสวย ๆ ก่อน แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปทานเบเกอรี่แล้วก็น้ำข้างในกันดีกว่าค่ะ ร้านเนี่ยมีเบเกอรี่น่าทานน่าทานเยอะมากๆ แบบมากๆ เย้ มาแล้วค่ะเบเกอรี่ที่เราได้สั่งไปของ Breadery แห่งนี้นะคะ บอกเลยว่าน่าทานทุกทุกอย่างเลย เรามาเริ่มกันที่พายลูกตาลนะคะ ที่เลือกมาเพราะว่าเจ้าตัวลูกตาลที่ใช้เนี่ยเป็นของขึ้นชื่อหรือว่าเป็นของในย่านปทุมธานีแห่งนี้นะคะ เขาก็เลยอยากเอาของท้องถิ่นเนี่ยมาทำเป็นเบเกอรี่ให้ได้รับประทานนั่นเองค่ะ เรามาที่ Beyond Black Truffle อุ้ยทรัฟเฟิลหอมมาก ขออนุญาตทานคำใหญ่นะคะ จะได้รู้แบบรสชาติแบบเต็มๆอ่ะอาจจะใหญ่ไปหน่อย <laughs> แต่ว่าทำได้ เริ่มเลย อืม อืม อร่อยมาก ขนมปังเขาหอมเนยมากค่ะ พอบวกกับตัวข้างบนที่น่าจะเป็นตัวชีสที่เขาเอามา grill อะค่ะ เอามาแบบ burn อีกทีอะแล้วมันกรอบมาก อร่อยมาก ทรัฟเฟิลข้างในครีมกำลังดีแล้วหอมมากทุกอย่าง creamy มาก สั่งอีกสิบ สิบเลย เริ่มเลย ฝากพ่อฝากแม่ได้เลยจริงๆ แบบไม่จกตา และนี่ก็คือ Four Season ค่ะ เขาจะทำขนมปังนะคะ เป็นรูปบ้าน แล้วยังมีแยมต่างๆนะคะ บอกเลยว่าอันนี้เขาก็ทำเองเหมือนกัน เรามาเริ่มกันที่บ้านแรกนะคะ บ้านแรกก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นสตรอเบอรี่ อู้นี่ ด้านในก็จะเป็นสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ขอราดซอสราสเบอรี่นะคะ อืม ซอสอันนี้อร่อยมาก เปรี้ยวกำลังดีค่ะ เรามาที่บ้านมัทฉะดีกว่า อืม หืม ใส่ตัวซอสของมัทฉะลงไปอ่ะ ทุกอย่างยิ่งชัดมากเลยค่ะ ใครที่เป็นสายมัทฉะมินว่าต้องชอบบ้านหลังนี้ นี่นะคะ ต่อมาก็คือช็อกโกแลต อืม หอมช็อกโกแลตมาก ดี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  แล้วเรามาที่บ้านหลังสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือฮันนี่ หืม เอาจริงๆอ่ะ ดีทุกบ้านเลยอ่ะ เหมือนแบบซิลิธีรินเรเวนคลอฮัฟเฟิลพัฟกริฟฟินดอร์ทุกคนคือดี สามสิ่งนี้คือควรค่าแก่การสั่งมากๆ ขนมปังที่นี่เขาทำหอมมาก และอร่อยมากๆค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือเมนูเบเกอรี่นะคะ เดี๋ยวเราไปทานเครื่องดื่มกันดีกว่าค่ะ ไปดูกันว่าเครื่องดื่มของที่นี่ที่เป็น signature จะมีอะไรบ้าง ไปกันค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ทานขนมปังกันไปแล้ว เรามาในส่วนของเครื่องดื่มกันดีกว่าค่ะ ซึ่งเมนู signature ที่เขาแนะนำมานะคะ อย่างแรกเลยนี่ก็คือ Black Root Beer ค่ะ และอย่างที่สองนะคะเป็นมัทฉะน้ำอ้อยค่ะ ในส่วนของ Black Root Beer นะคะ ด้านบนเนี่ยจะเป็น Espresso Shot ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นยูสุโซดานั่นเองค่ะ อ๋อ มันเป็นสีเหมือน root beer อย่างนี้ Oh my gosh Oh my gosh อืม มันจะมีความเข้มของตัวกาแฟอยู่ค่ะ แล้วก็จะมีความเปรี้ยวและความสดชื่นของตัวยูสุโซดานะคะ ใครที่เป็นคอกาแฟแล้วต้องการความสดชื่นเนี่ยแนะนำมากๆเลยล่ะค่ะ เรามาดูกันที่มัทฉะน้ำอ้อยค่ะ Cheers อืม ความหอมของมัทฉะคือดีมากๆ แต่ในส่วนของความหวานที่มาจากน้ำอ้อยอะค่ะ มันไม่หวานโดด ไม่หวานแหลมทุกอย่างคือละมุนตุ่นและอร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไป Chic and Chill ร้านต่อไปกันดีกว่าว่า จะเป็นร้านไหนสัญชาติอะไรแล้วเบเกอรี่เนี่ยจะ best แค่ไหนไปกันค่ะ 안녕하세요 และเราก็มาถึงร้านที่สองสำหรับทริปนี้กันแล้วนะคะกับนี่เลย Milk Toast House ค่ะ บอกเลยนะคะว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านขนมปังสัญชาติเกาหลีค่ะ และที่นี่คือสาขาแรกในประเทศไทยค่ะ บอกเลยว่ารับประกันคุณภาพแน่นอน เพราะว่าวัตถุดิบนะคะเขานำเข้ามาจากประเทศเกาหลีด้วยทำให้นะคะเบเกอรี่และก็เครื่องดื่มของที่นี่เนี่ยรสชาติไม่เหมือนใครแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเบเกอรี่ข้างในและเครื่องดื่มเนี่ยจะน่าทานมากแค่ไหน มีมุมไหนให้เราถ่ายรูปสวยๆบ้าง ไปกันค่ะ มาที่เมนูแรกกันดีกว่าค่ะ ที่นี่เนี่ยจะชวนเพื่อนๆมาลองชิมไปพร้อมๆกับนี้นะคะ นั่นก็คืออย่างแรกเลยนี่ ในซึ้งนี้นะคะก็จะเป็นเมนูขนมปังนึ่งนูเทลล่าค่ะ อู้ข้างในก็จะเป็นซอสนูเทลล่านั่นเอง อร่อยมาก เหมือนเข้ากับเจ้านูเทลล่าได้ดีมากๆก็คือตัวขนมปังค่ะ อันนี้จะลองทานแบบทาเนย อืม อันที่สองเลยนี่ก็คือ butter toast ค่ะ ที่เสิร์ฟคู่กับไอศครีมวานิลานะคะ แล้วก็ยังมีเป็นไซรัปน้ำผึ้งนะคะ หนานุ่มชุ่มเนยมากแม่ดูสิ ฉ่ำเนยมาก เมนูที่สามนะคะ นั่นก็คือ combo ชีสมูสสตรอเบอรี่นะคะ คือวิธีการทานเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยหั่นขนมปังก่อน อุ้ย โอ้ มันเป็น กลิ่นเหมือนเลมอน ชีสเลมอนแน่เลย คิดเอาไว้ว่าใช่ แล้วเราก็จะหั่นเจ้าตัวมูสแบบนี้ นี่คือชีสมูสสตรอเบอรี่นะคะ เราก็วางลงไปเลย เอ้ย อืมของเซตนี้นะคะ มันจะมีความหอมของตัวเลมอนนะคะ แล้วตัวขนมปังอะค่ะ พอทานกับมูสสตรอเบอรี่เข้าไปอะดีมาก อร่อยมาก ละลายในปากเลยอะมูสอะดี นี่คือแฮม corn bun นะคะ ก็จะเป็นตัวขนมปังที่มีแฮมอยู่ข้างบนนะคะ แฮมชีส แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยตัว corn หรือว่าตัวข้าวโพดนะคะ ที่ทำการ burn ไฟแล้วค่ะ อืม ตัวไส้มันดีมาก หอม มัน แล้วก็เค็ม พอเอาไปบวกกับตัวขนมปังที่มีความหนึบของมันอยู่แล้ว texture เปลี่ยนเลย อร่อยมาก และอย่างต่อมาเลยนี่ค่ะ choc cube ค่ะ เป็นช็อกโกแลตสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ หู ตาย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  ช็อกโกแลตดีมาก ในส่วนของเมนูเครื่องดื่มที่นินแนะนำทุกๆคนนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองชิมกันนี่ก็คืออย่างแรกเลยนมกล้วยค่ะ แพคเกจจิ้งเขาน่ารักมากๆ เราต้องทำการเขย่าซะหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยหอมมาก หอมกล้วยมาก อร่อยอะ หวานกำลังดีใครที่ไม่ชอบทานหวานมากๆนินว่าอันนี้ทานได้ค่ะ มาที่นมอันต่อมาดีกว่าที่เขาบอกว่าเป็น signature ของทางร้านเหมือนกัน นั่นก็คือนี่เลยค่ะ นมเกาลัดค่ะ ความหอมอะค่ะของเกาลัดหอมมาก และนี่คือเลมอนมัสแคทนะคะ สดชื่นมาก ๆ สำหรับแก้วนี้ค่ะ โอ้โห Milk Toast House แห่งนี้นะโอ้โห เต็มอิ่มมาก ๆ เราไปที่ร้านต่อไปกันดีกว่า แล้วไปดูกันว่าที่นั่นจะมีอะไรให้เราได้ถ่ายรูปสวย ๆ กันบ้าง ไปกันค่ะ และที่ที่สามนะคะที่นินพาทุกท่านมา Cafe Best Bread นั่นก็คือนี่เลย นี่ค่ะ สนั่นเบเกอรี่นะคะ บอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยถ้าเราเดินเข้าไปในร้านปุ๊บนะคะ เราจะรู้สึกถึงความสมัยใหม่ แต่เมื่อเราทานเบเกอรี่ของเขาเข้าไปเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะหวนนึกถึงวันวานในอดีตแน่นอน เพราะร้านนี้นะคะเขามีสูตรเบเกอรี่มานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ แล้วนี่นะคะเป็นลูกหลานของคุณตาสนั่นรุ่นที่ สาม แล้ว ที่ยังคงเอาสูตรเบเกอรี่เนี่ยมาทำแล้วก็ขายอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่า ที่นี่นะคะจะมีเครื่องดื่มหรือเบเกอรี่อะไรให้เราได้ชิมได้ชิลกันบ้างไปกันค่ะ เต้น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 และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านเบเกอรี่แบบไทยๆค่ะ ที่เป็นสูตรดั้งเดิมมากว่า ห้าสิบ ปีอย่างที่นินบอกไปแล้ว เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าว่าแต่ละรสชาตินั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปค่ะ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะ spinach นะคะ quiche bacon ผักขมอร่อยมาก เรามาดูอันต่อไปกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ fresh cream croffle ดี เยี่ยม มาดูที่เมนูต่อไปกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือนี่เลย chicken stew นะคะ ดูไก่เขาสิคะ แน่นมาก รสชาติดีมากๆ นี่คือโคนครีมนะคะ เขาบอกว่าใครมาร้านนี้เนี่ยก็จะชอบสั่งสิ่งนี้นะคะ ตัวข้างนอกเนี่ยจะเป็น crispy เหมือนแป้งพัฟนะคะ แล้วด้านในเนี่ยก็เป็นตัวครีมที่ทางร้านเนี่ยเขาทำเองนะคะ ตัวครีมเขาข้างในเนี่ยละลายไปในปากเลยอ่ะ มันมีความแบบหอมวานิลา มีตัวความ creamy ของตัวครีมเอง ทานเข้าไปคือปวด เรามาที่เมนูเครื่องดื่มกันดีกว่านะคะ ตัวแรกของเรานะคะคือยูสุเลมอนเนดค่ะ คือน้ำมะนาวกับส้มยูสุนั่นเอง กลิ่นของส้มยูสุคือชัดมากๆค่ะ หอมมากๆ รวมกับตัวน้ำมะนาว ดี และอย่างต่อมานะคะ สาย non-coffee แบบเราๆก็ต้องหันมาพึ่งมัทฉะค่ะ และที่นี่นะคะเขาใช้มัทฉะที่นำเข้าจากโตเกียวเลยค่ะ อืม อุ๊ย อร่อย แก้วนี้นินเชียร์มากค่ะ ชอบมาก และสุดท้ายมาที่ Ice Spinner นะคะ ที่มาจากสูตรของเยอรมันเลย ฟองครีมนะคะ เขาตีขึ้นเองโดยทางร้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่าว่าจะรสชาติเป็นยังไง อืม อร่อย ใครที่เป็นคอกาแฟนม อย่าพลาดนะคะ i s p i n e ค่ะ นี่เป็นไง และนี่ก็คือทั้งเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็เบเกอรี่ทั้งหมดของสถานเบเกอรี่ที่นินเลือกมาให้เพื่อนๆได้ชิมด้วยกันในวันนี้นะคะ ใครที่อยากรำลึกรสชาติแบบอดีตนะคะ ห้าสิบ ปีที่แล้วหรือว่าที่พ่อแม่เราซื้อมาให้เนี่ย แนะนำที่นี่เลยค่ะ ตั้งอยู่ที่อตกนะคะ ทางออกสีค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ร้านต่อไปกันดีกว่า เราไปดูกันว่าที่นั่นจะมีอะไร ไปปิดทริปกันที่นั่นกันค่ะ ที่สุดท้ายของเราค่ะ และที่นี่นะคะก็คือมูยูคาเฟ่ บรรยากาศเหมือนเราไม่ได้อยู่ประเทศไทยไหมคะ เหมือนเราอยู่เกาหลีเกาเอยเกาใจไหมร้านนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นร้านไทยที่ได้ inspiration มาจากเกาหลีเลยล่ะค่ะ ซึ่งของส่วนใหญ่ในร้านนะคะ ประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากเกาหลีล้วนๆเลยค่ะ บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเป็นสวรรค์ของคนรักชามากๆ เพราะที่นี่นะคะมีโซนชาให้ได้ลองลิ้มชิมรสนะคะ เยอะมากๆเลย พร้อมกับเบเกอรี่อย่างมากมายที่ทางร้านเนี่ยทำเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรให้เราเลือกบ้าง และจะมีชาอะไรน่ากินบ้าง ไปกันค่ะ และนี่คือชา rose tea นะคะ หรือว่าชากุหลาบมันเองเขาบอกว่าเป็น signature ของที่นี่ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีสวนกุหลาบของเขาเองด้วย อืม อืม ดีอ่ะ ใครชอบกินต้องแบบต้องชอบร้านนี้มากแน่ๆ ซึ่งมีความหอมมากๆ ชาเขาหอมมากๆ เย้ และนี่ก็คือเมนูร้านสุดท้ายนะคะสำหรับมูยูคาเฟ่แห่งนี้ที่นี่เลือกมา แต่ละอย่างนะคะบอกเลยว่าเป็น best seller ของที่นี่เลยค่ะ ขายดีมากๆ มาเริ่มกันที่อย่างแรกกันดีกว่าค่ะ อย่างแรกคือนี่เลย Classic Croffle ค่ะ มันก็จะได้ความ crispy ของตัวน้ำตาลนั่นเองค่ะ อืม เอาล่ะ อันนี้คือคลาสสิกเรามาดูแบบมัทฉะดีกว่า เป็นแป้ง charcoal สีดำนะคะนำมา dip กับ white chocolate แล้วก็โรยด้วยผงมัทฉะอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะนี่เลยค่ะกับ coconut croissant ค่ะ และซึ่ง coconut หรือว่ามะพร้าวที่เขาใช้ในเมนูนี้นะคะ คือมะพร้าวน้ำหอมที่ทางร้านปลูกเองเช่นเดียวกันค่ะโอ้ยดูไส้เขาสิคุณผู้ชม อืมบอกเลยว่าไส้มะพร้าวหอมมาก หอมมากๆค่ะ แล้วอร่อยมาก อันนี้ก็เป็นอีกเมนู signature หรือว่าเมนูที่ขายดีอีกเช่นเดียวกันนี่ก็คือ Black Ink Cheese Lava ค่ะ เขาแนะนำให้ทานตอนกำลังร้อนๆอุ่นๆนะคะ เพราะว่าตัวชีสเนี่ยจะมีความเหนียวแล้วก็ยืดทำให้มีลูกเล่นในการทานด้วยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่า นี่ค่ะชีสเขาอร่อยมาก ตัวขนมปังอร่อยมากค่ะ เข้ากับตัวชีสที่มีรสชาติมันๆ อร่อยมาก เข้ากันได้อย่างดีและลงตัวมากๆค่ะ เรามาถึงอีกเมนูหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ garlic bun cream cheese ค่ะ นี่เห็นชีสข้างในไหมคะ น่าทานสุดๆไปเลย เห็นไหม อืม ครีมชีสคือ creamy แบบสุด ดีแบบสุด พร้อมกับรสกระเทียมที่พุ่งขึ้นมาในจมูก แล้วตามด้วยรสเปรี้ยวของตัวครีมชีส ใครมาพลาดเมนูนี้คือต้องร้องไห้กลับบ้านว่าไม่ได้กิน garlic bun cream cheese ร้องไห้กันเลยนะ และเครื่องดื่มที่นินเลือกมานะคะ นั่นก็คือ My Rose ค่ะ ที่จะมีชากุหลาบนะคะ ที่เราชิมไปเมื่อกี้ พร้อมกับตัวส้มจี๊ดค่ะ อืม หอมมาก ได้ทั้งความสดชื่น ได้ทั้งความหอมดีมากค่ะ เป็นไงคะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เป็น signature ของที่นี่นะคะ และแต่ละอย่างที่เขานำมาใช้เป็นวัตถุดิบเนี่ยดีมากๆเลย ใครที่อยากตามนีนมาเที่ยวไม่ซ้ำทางแบบนี้นะคะ มาที่ร้านมูยูคาเฟ่แห่งนี้เนี่ยอยู่ที่ศาลายานครปฐมค่ะ ไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพเลย รับประกันความอร่อยและบรรยากาศดีๆแน่นอนค่ะ อิ่มทั้งกาย อิ่มทั้งใจได้รูปสวย ๆ ไปเยอะเลยค่ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆ กับเที่ยวไม่ซ้ำทางในวันนี้กับทีม Cafe Best Bread ค่ะ ซึ่งร้านแรกนะคะ ที่นีนพาไปเลยนั่นก็คือ Breadery นั่นเองค่ะ ที่ที่สองที่พาไปนะคะ นั่นก็คือ Milk Toast House นั่นเองค่ะ และที่ที่สามที่พาไปนะคะ เราพาไปรำลึกรสชาติแบบความหลัง ห้าสิบ ปี กับสนั่นเบเกอรี่ค่ะ และที่สุดท้ายสำหรับทริปเราในวันนี้นะคะ ก็คือที่นี่เลยมูยูคาเฟ่นั่นเองค่ะ แต่ละที่เนี่ยไปไม่ยากเลย รับรองว่าทั้งชิคและก็ชิลมากๆค่ะ และในวันนี้นะคะนินใช้งบประมาณไปแค่ เห็นไหมคะไม่มากเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครฟังไม่ทันนะคะ อยากรู้อีกทีสามารถสแกน คิว อาร์ code ได้เลยค่ะนี่ แต่ถ้าใครสแกน คิว อาร์ Code ไม่ทันนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพียงแค่คุณนะคะ เข้า Facebook Fanpage ค่ะ แล้ว search คำว่าเที่ยวไม่ซ้ำทาง เท่านี้คุณก็จะได้เจอ Route Map นะคะ หรือว่าได้เจอที่เรารีวิวลงไป แล้วก็ตามไปเที่ยวไม่ซ้ำทางกันเลย อย่าลืมนะคะ เที่ยวทั้งทีต้องเที่ยวไม่ซ้ำทาง แล้วในครั้งหน้านินจะพาทุกคนไปชิคไปชิลไปกินอะไรไปถ่ายรูปสวยๆที่ไหน ติดตามกันได้ค่ะ ส่วนวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ 안녕하세요 ありがとう Thank you.
ขอขอบคุณ บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.